สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับ มื้อนี้อัมพร สว่างแดนดินอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อำเภอกมลาไสย อัมพร สว่างแดนดินพาพี่น้องย้อนยุคมาเบิ่ง แต่ละอำเภอแต่ละวัฒนธรรม การเป็นอยู่บ้านเรือนของชาวบ้าน ยุคสมัยก่อน ว่าเป็นจังใดพี่น้อง ที่ เฮือนอีสานโบราณเมืองฟ้าแดดสงยาง ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกัน เริ่มจากครับเฮือนเมืองกาฬสินธุ์ ไปครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศกันต่อครับพี่น้อง เฮือนโบราณ เมืองกาฬสินธุ์ อันนี้เฮือนกมลาไสย พามาย้อนยุคพี่น้อง เฮือนสมเด็จ ขออนุญาตเด้อครับเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาถ่ายทอดให้ ท่านผู้ชมได้ชม เฮือนประดับ ธาราวดี บรรยากาศเมืองเก่าครับจังหวัดกาฬสินธุ์ เฮือนยางตลาดอันนี้อำเภอยางตลาดครับ ขออนุญาตเด้อครับ นะครับบ้านเรือนเพิ่นก็จะเป็นจั่งซี้แหละครับ เฮือนสามชัย เฮือนคำม่วง อำ อำเภอนาคู เฮือนไทยนาคู เป็นแบบนี้พี่น้อง อำเภอนามน อันนี้เฮือนนามนครับ เฮือนนามน พรพาเบิ่งบรรยากาศครับอำเภอ แต่ละอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮา เฮือนร่องคำ ใต้สุดกาฬสินธุ์ เฮือนฟ้าแดดคลองชัย เฮือนไทยญ้อกุฏิท่าคันโท เฮือนดอนจาน เฮือนห้วยเม็ก นี่คือ บรรยากาศทุกอำเภอ สมัยเก่า ของจังหวัดกาฬสินธุ์ อัมพร สว่างแดนดินครับพี่น้อง พาพี่น้องชมนี่นะครับ วัฒนธรรมแต่ละอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ มีอำเภอใดแน่เนี่ยนะครับพี่น้อง บรรยากาศครับ แต่ละอำเภอ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามขออนุญาตลงคลิปนะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับอัมพร สว่างแดนดินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ